ดวงปี 2566 ของคนที่เกิดในวันอังคารจะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออ้ำธรรมทาโร่ด้วยนะคะสับสดๆกันเลยสำหรับคนที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะคะคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานภาพรวมในปี 2566 ของคนที่เกิดในวันอังคารกันดูค่ะนะว่าในปีนี้นะภาพรวมจะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาโอ้โห ต้องบอกเลยนะคะสำหรับใบแรกมามีความมั่นคงมากเลยนะดูอุดมสมบูรณ์ดูมีความมั่นคงดูก่อร่างสร้างตัวได้ดีนะคะ ดูมีความมั่นคงดู เจริญเติบโตก้าวหน้าพูดง่ายๆนะคะในเรื่องของ คนที่เกิดในวันอังคารนะในปี 2516 เนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสได้ทรัพย์ได้สินได้ก็ได้เงินก้อนใหญ่หรือว่าได้อสังหาริมทรัพย์บางคนอาจจะได้ซื้อบ้านนะได้ซื้อรถได้ซื้อที่ดินนะแล้วก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าด้วยนะคะ มีเงินถุงมีเงินถังมีเงินเก็บนะคะ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณอยู่เหมือนกันนะ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณอยู่เหมือนกันอาจจะมีคนที่ อยากจะขอความช่วยเหลือคุณอยากจะ เนื่องจากคุณมีความมั่นคงอะเนาะก็เลยอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณเยอะอยู่เหมือนกันนะในช่วงเวลาปี 2516 มันเหมือนกับชีวิตของคุณเริ่มมั่นคงและดีขึ้นนะกำลังเจริญเติบโตก้าวหน้าก็เลยจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณเยอะหน่อยนะคะในขณะเดียวกันก็อาจจะมีใครหลายๆคนนะคะตัวคุณเองเนาะก็อาจจะไปขอความช่วยเหลือจากใครหลายๆคนเหมือนกันนะแต่หลักๆต้องบอกว่า หลักๆเลยนะในปี 2016 เนี่ยช่วยตัวเองจะดีที่สุดนะช่วยตัวเองแล้วจะปังจะเลิศเพราะยังไง คุณแค่พึ่งตัวเองอ่ะคุณก็มีโอกาสสำเร็จละอ่ะอีกใบหนึ่งแล้วกันยังมีเวลาเหลือนะ ดูจากพลังงานต้องบอกว่า ในปี 2566 นะคนที่เกิดในวันอังคารมีเกณฑ์ว่าตัวคุณเนาะอาจจะมีโอกาสได้พักผ่อน บ้างนะอาจจะมีโอกาสได้พักผ่อนบ้างนะอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องทำนะคะในปีที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งในปี 2016 เองก็แล้วแต่นะแต่มันก็จะมีช่วงบางช่วงบางเวลานะคะที่คุณจะได้พักผ่อนบ้างอยู่เหมือนกันนะอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณได้พักผ่อนบ้างอยู่เหมือนกันในขณะเดียวกันนะก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องจัดการเนื่องจากว่าชีวิตคุณเริ่มมั่นคงอะเนาะอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการทีนี้อย่าลืมหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนด้วยนะคะจะดีที่สุดเลยสุดท้ายยังมีเวลาเหลือนะดูจากพลังงานว้าวความรักค่อนข้างดีนะดูเหมือนกับว่าคุณน่าจะมีกัลยาณมิตรอยู่รายล้อมรอบตัวที่จะสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตและมีโอกาสว่าความรักของคุณในปี 2016 จะดีมากๆด้วยยินดีด้วยนะคะ